ร้อนเลยร้อนเลย
ปีปล่อยมือนะ
ไม่ เดี๋ยวพี่นำไปให้ก็ได้
น้องครับน้องเข้าไปเลย
เข้าไปเลยเข้าไปเลย เข้าไปเลยเข้าไปเลยเข้าไปเลย
เข้าไปเลยน้องเข้าไปเลย
น้องเข้าไปเลย ไม่รู้ไม่รู้ เดินเดินเข้าไปเลยเข้าไป เฮ้ยเดี๋ยวกูหลับเอง
กูหลับเอง
ขอเข้าไปเลยครับเข้าไปเลยคนต่อไปครับ กูหลับเองไปบอกกับไปเอ้ยไปบอกกับไปเลยเดี๋ยว
ไปบอกครับไปบอกครับ
เข้าไปเลยครับเข้าไปเลยเข้าไปเลย เข้าไปเลยครับเข้าไปเลย เข้าไปเลยครับ
ห้ามเปิดนะห้ามเปิดน้องน้องน้องเลี้ยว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  มาทางซ้ายมาทางซ้าย
ตรงไปเลย
ถ้ากลับไปตรงไปเลย
ว้าวว้าวว้าวซ้ายซ้ายซ้าย
ซ้าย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 
ซ้ายซ้าย
ตรงมาเลยตรงมาเลย
เอาเร็วเร็วเร็วน้องเข้าไปเลย ตรงไปเลยตรงไปตรงไปตรงไป
ตรงไปเลยครับตรงไปเลย
ตรงไปเลยตรงไปเลย
เข้าตรงไปเลย
ตรงไปตรงไปตรงไปเลย อย่าให้ฟังนอนเลย
ตรงไปเลย
เบนไปไป
โอ้แล้วโอ้แล้ว
ทางออกอยู่ทาง ซ้ายซ้าย ว่าว่าว่าตรงมาเลยคุณน้องตามเรื่องมาเลยครับอยู่ใน
ตรงไปเลยครับตรงไปเลยแขนก็เร็วครับ เดินไปเลย
เยี่ยมไปน้องซ้ายอ่ะ